สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนในการลงทุนหรือแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านผู้ชมทุกคนต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง จงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ และคำพูดของผมทุกคำในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานในการลงทุนได้แต่อย่างใด หรือนำไปตัดสินใจในการลงทุน ก็ไม่ได้ เพราะคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้นะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ Luna Classic ของเราเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือราคาก็ยังแข็งเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราก็มาดูกระดานนะครับ ก็ตอนนี้ Bitcoin ก็ ถ้าใครหลายๆคนนะครับที่ไม่เคยเห็น Bitcoin ร่วงขนาดนี้ก็จดจำภาพนี้ไว้นะครับ เพราะว่านานทีจะเห็นนะครับ นานทีจะเห็นครั้งหนึ่งนะครับ ก็มันเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ที่ชาวไทยเราที่แบบเป็นจำนวนมากขึ้นนะครับ ที่เริ่มเล่นเหรียญ Bitcoin นะครับ ก็ทำให้ชาวไทยเข้าถึงได้เยอะก็คือกระดาน Bitkub นี่แหละครับ Bitkub ก็ทำให้คนไทยเราเข้าถึง Bitcoin ได้มากขึ้นนะครับ ก็ต้องกล่าวไว้ว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกระดาน Bitkub นะ เพียงแต่ว่าใช้บริการเขานะครับ ก็แดงทั้งกระดานนะครับ ก็แดงอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่เฉพาะในกระดานในไทยนะครับ ต่างประเทศก็แดงเช่นกันนะครับ ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ ว่าจะแดงลงไปถึงไหนนะครับ เพราะว่า Luna Classic เนี่ยไม่ยอมลง ก็จะวิ่งอยู่แค่นี้เอง ไซด์เวย์อยู่ประมาณนี้ครับ แต่หลังเที่ยงคืนนะครับ หลังเที่ยงคืน แล้วก็รอประกาศทางเฟดนะครับ ประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ ว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ หรือจะคงที่อะไรเงี้ย ก็ต้องรอตรงนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผลโหวต 4080 นะครับ ของ Luna นะครับ ก็คงผ่านนะ ความรู้สึกนะ ที่ตามข่าวมาก็คงผ่าน แต่ผ่านเนี่ย ทีมพัฒนาที่จะเข้ามาช่วยจัดบริหารจัดการตรงนี้ ก็จะเข้ามาไหมนะครับ อันนี้เรื่องหนึ่งครับว่าเขาจะเอาผลโหวตด้วยไหมครับ ถ้าเขาเอาโอเคตกลงก็ มันก็จะมี การหักเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายนะตามที่ผมเข้าใจนะถ้าผิดพลาดยังไงก็ พี่ๆน้องๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับก็คือการซื้อขายเราจะถูกหักออกไปเพิ่มขึ้นนะครับทั้งตอนขายและตอนซื้อนะครับ ก็คือเหมือนเราได้เหรียญลดลงนะครับจากที่เคยได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับที่เข้าใจนะ ก็ถ้าเกิดตรงเนี้ย เป็นอย่างนั้นจริงนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาเหรียญขยับขึ้นในทันทีนะครับแต่คงจะไม่รุนแรงนะครับในความรู้สึกผมนะมันก็ยังไม่ถึงกับรุนแรงแต่ก็ถือว่าคงขึ้นอะนะ เรียกว่าเพราะว่าทำไมถึงขึ้น เมื่อเราขายนะครับเราก็จะเสียเหรียญลงไปอีกนะครับ แล้วก็ตอนที่เราซื้อเราก็จะเสียเหรียญเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็คือขาย อย่างตั้งจำนวนเหรียญนะที่ผมเข้าใจครับก็คือตั้งจำนวนเหรียญขายที่100แล้วอาจจะขายได้ไม่เต็ม100เหรียญนะครับก็จะถูกหักไปแล้วก็ทางฝ่ายซื้อก็จะถูกหักตามไปประมาณนั้นนะความรู้ที่เข้าใจนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเข้าใจผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็มันก็เลยจะส่งผลให้การซื้อขายอ่ะ เหมือนจะขายยากขึ้นนะครับก็คือคนจะไม่อยากจะขายนะครับ เพราะจะรอให้จนกว่าจะ ครบ 10,000 ล้านล้านเหรียญนะครับก็ดูอย่างช่วงนี้ครับ ฝั่งขายก็ไม่อยากขายฝั่งซื้อก็ไม่อยากจะลดราคาลงไปซื้อเลยครับก็คือยันกันไปยันกันมาใช่ไหมครับเนี่ยก็คืออึนไม่ยอมขายครับรอเวลาอันนี้คือการรอเวลานะครับรอเวลาหลังเที่ยงคืนเนี่ยก็จะมีการเริ่มขยับของราคาว่าจะไปทางทิศทางไหนนะครับ มันก็ลุ้นกันนะครับก็ลุ้นกันทั้งวันเนี่ยครับ เป็นอะไรที่ คือ ผู้ถือเหรียญนะครับผู้ถือเหรียญ ผู้ถือเหรียญต่างๆครับก็ลุ้นว่าไม่อยากให้เหรียญที่ตัวเองถือ ลงนะครับ แต่ผู้ถือเหรียญ Luna Classic มองกลับกันครับ ลุ้นให้ Luna Classic ลงอย่างเดียวนะครับลงอย่างเดียว แบบลงมาเถอะนะจะซื้ออะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยครับ ที่คุยกันในกลุ่มนะ มันเป็นอะไรที่แข็งนะครับผมก็กล่าวว่าคืนนี้ อาจจะตัดสินใจยกเลิกออเดอร์ของอีกพอร์ตหนึ่งเป็นบางส่วนนะเพื่อ ช้อนเก็บตัว ลูน่าก่อนเที่ยงคืนเนี้ย สักหน่อยนะครับก็คือน่าจะช้อนอยู่ที่ราคา20หรือถ้าไม่งั้นก็ จะช่วยพี่น้องในราคา21ไปเลยนะครับ เพื่อ ไม่ต้องตั้งรอลุ้นว่าจะได้ไม่ได้ เพราะผมคิดว่าถ้าตั้ง220เนี่ย โอกาสที่จะได้เหรียญเลยเนี่ย ก่อนเที่ยงคืนน่ะผมว่ายากนะครับผมว่ายากความรู้สึกผมนะผมว่ายาก แต่ถ้าเราตั้ง221เลยเนี่ยก็คงจะได้เหรียญเลยเนี่ยไม่ต้องรอคิวนะครับเพราะว่าถ้าเราไปตั้งณตอนนี้ก็คงไม่ได้แล้วนะครับ แล้วผมคิดเดาๆนะอันนี้เป็นการคาดเดาของผมล้วนๆนะครับคาดเดาล้วนๆผมคิดว่าหลังเที่ยงคืน ดีดขึ้น นะครับดีดขึ้นนะครับ เพราะด้วยเหตุผล อันนี้เหตุผลแบบจากการเดานะครับจากการเดาก็คือ ไม่ว่าอัตราดอกเบี้ยจะออกมาขนาดไหนนะครับแต่ถ้า ผลโหวต4080 มันผ่านนะมันก็ยังไงมันก็ต้องดีดขึ้นนะครับดีดขึ้นคือ ราคานี้เราอาจจะซื้อไม่ได้แล้วนะครับ หรือ เราอาจจะซื้อได้แบบ มีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้คนไม่มั่นใจครับแต่ตัวนี้ Luna Classic มันถามว่ามันทดสอบตัวเอง มันทดสอบตัวเองแล้วนะครับว่า มันสามารถดำรงความแข็งค่าได้แม้แต่บิตคอยน์ร่วงนะครับ ซึ่งบิตคอยน์ร่วงไปแบบ แรงแรงมากนะครับแรงเรียกว่าแรงเลยล่ะนะครับ ก็ทำเอา สายขุดสถานหวั่นไหวไปด้วยกันเลยนะ <laughs> ก็เลยว่าผมก็เลยคิดว่าลูน่าเนี่ย ก็น่าจะอยู่ราคานี้แล้วล่ะคงคิดว่าจะไม่ลงนะอันเดานะครับเดาจริงๆเพราะว่าในความรู้สึกผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ลงมันไม่ลงนะครับ ก็เลยจะตัดสินใจซื้อตรงราคานี้นะครับอีกสักนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เพราะว่า ผมก็สะสมไปนะครับเพราะว่าในราคาตรงนี้ผมรับได้นะครับผมรับได้ ตรงนี้ว่า1ถ้าลงไปอีกก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าผมก็มีอีกชุดหนึ่งที่ดักซื้อไว้แล้วนะครับชุดนี้ก็คือซื้อไว้ เพื่ออะไรซื้อไว้เพื่อ พลิกกลับตัวแล้วไม่ลงมาหาอีกเลยนะครับถ้าเขาพลิกตัวขึ้นไปแล้วถ้าเขาไม่ลงกลับมาเนี่ย โอกาสที่เราจะได้เหรียญก็คือเป็นศูนย์ในทันทีนะครับ แต่ถ้าเขาลงไปอีกนะครับเราก็จะเสียโอกาสที่เราจะได้ของถูกและจำนวนเหรียญที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็ต้องเสี่ยงและก็ต้องแลกนะครับอันนี้คือเสี่ยงและแลกมันอยู่คู่กันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรามองกลับกันถ้าเหรียญนี้กลับขึ้นไปที่1บาทเราซื้อที่ 0.0021 หรือ 20 เนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ กับเงินที่เราจ่ายไป ในตอนนี้กับถ้าเหรียญขึ้นไปที่ 1 บาทหรือ 50 ตังค์นะครับ มันห่างกัน แบบไม่อยากจะคิดถึงอารมณ์ตอนที่เราไปซื้อตอนที่ว่าแบบทำไมเราไม่ซื้อตอนนั้นทำไมเราไม่ซื้อตอน 20 ทำไมเราไม่ซื้อตอน 21 22 ตอนนี้มา 27 แล้ว 28 แล้ว แล้วทำไมตอนนั้นเราไม่ซื้อเราน่าจะซื้อ พี่ๆน้องๆเคยนึกถึงอารมณ์นั้นไหมผมเคยนึกถึงอารมณ์นั้นนะไอตอน 20 21 ทำไมเราไม่ซื้อแต่พอเหรียญขึ้นมา 27 28 ซื้อ ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ลงอีก แต่ตอนที่อยู่ 20 คิดหวังว่ามันจะลงต่ออีกอันนี้เป็นความละโมบผมคิดว่าเป็นความละโมบในตัวผมนะ ท่านผู้ชมไม่รู้ว่า จะมีความคิดแบบผมไหมนะครับถ้ามีหรือยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เหมือนเดิมครับเราช่องเราเปิดกว้างอยู่แล้วครับ คือรับทั้งการติชมนะครับแล้วก็ แนะแนวแนะนำทุกอย่างน้อมรับหมดนะครับ ผมก็ยังนั่งนึกกับตัวเองว่า ตอนเหรียญที่ลงมาขนาดนี้มันก็ถือว่าถูกแล้วนะครับแต่เราอยากจะได้ถูกกว่านั้นอีกนะครับ แต่เราก็มองนึกกลับกันเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเขาพลิกตัวกลับหลังเที่ยงคืนนี่ล่ะแล้วเขาไม่ลงมาแตะในราคานี้อีกแล้ว เงินที่เราตั้งรอไว้เพื่อหวังจะได้เหรียญ ก็ไม่ได้เหรียญ แล้วเราจะต้องเอาเงินตรงนั้นนะถอนออกคือยกเลิกออเดอร์แล้วก็ไปซื้อเหรียญที่แพงกว่า ผมเลยมองเอ้ยงั้นเดี๋ยวยกเลิกชุดหนึ่งก่อนนะครับชุดที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว ก็ นำมาซื้อนะครับนำมาซื้อไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าตัวที่ว่าผมคิดว่าเงินตรงที่ว่าผมไม่ได้เหรียญนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเหมือนว่าผมพอแล้วนะครับว่าผมได้เหรียญตรงเนี้ยนั่นคือจุดสูงสุดที่ผม ไม่ใช่จุดสูงสุดจุดกึ่งกลางที่ผมพอรับได้แล้วผมได้ครอบครองเหรียญแค่นี้แล้วขึ้นตามสเต็ปนี้แล้วผมพอนะครับ แล้วส่วนที่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดผมนอนหลับแล้วเหรียญมันตกลงไปถึงตรงจุดที่ผมตั้งรอไว้ ผมก็ถือว่าอันนั้นเป็นกำไรนะครับเป็นกำไร ก็ พี่ๆน้องๆท่าน เพื่อนๆทุกคนก็จะทำตามก็ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่าที่ผมทำทุกอย่าง มันคือการเสี่ยงนะครับผมยอมรับ ในความเสี่ยงที่สูงได้นะครับ ถ้าใครที่ยอมรับความเสี่ยงที่สูงไม่ได้ก็ไม่ควรนะไม่ควรที่จะอยู่ในลูน่าคลาสสิกนานนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับ ผมย้ำเสมอเลยว่ามันอันตรายนะครับ แต่ทุกอย่างที่อันตรายในความรู้สึกผมนะ ก็จะมีรางวัลให้กับผู้กล้า ทุกครั้งทุกสถานที่นะครับ แต่มันก็ไม่เสมอไปบางครั้งผู้กล้าก็ตายหาหมดนะครับ <laughs> ตอนท้ายเรื่องนะครับก็มีนะครับ อันนี้ก็มี ก็เลยแบบ ไม่อยากให้ใครทำตามนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับ ก็ตอนนี้การซื้อขายอ่ะแยกยันกันแล้วครับคือฝั่งซื้อฝั่งขายก็ไม่ยอมครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมพยายามเตือนเสมอนะครับ ในการแบ่งเหรียญขายนะครับ ถ้าวันหนึ่งที่เหรียญมันเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ ก็ผมแนะนำให้แบ่งเหรียญเป็น4ส่วนนะครับ อย่าคิดที่จะขายทีเดียวหมดนะครับ แล้วก็การที่เราจะตั้งขาย1บาทนะครับ มัน บางครั้งมันก็ไกลนะครับ ผมก็เลยตั้งเป็นสเต็ปว่า50ตังค์1ชุดนะครับ แล้วก็1บาท1ชุด แล้ว ที่20บาทอีก1ชุดนะครับ แล้วก็ที่1ดอลลาร์ หรือไม่เต็มดอลลาร์ดี ก็อีก1ชุด นั่นคือชุดสุดท้ายนะครับ ผมว่ามันจะเป็นหนทางที่ดีนะ หนทางที่ดี แต่ถ้าใครคิดที่แบบอยากจะรอยาวๆก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่บนโลกคริปโตนะครับ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ อะไรที่มันคว้าได้เราคว้าก่อนนะครับ คว้าก่อน เพราะว่า เราก็มีบทเรียนกันมาแล้วนะครับ กับเหรียญนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผู้ที่ผ่านสงครามรอบนี้ไปก็คือ เป็นผู้ที่แข็งแกร่งแล้วนะครับ จะลุกอย่างสง่างามแล้วนะครับ จะเริ่มไม่เกรงกลัว แล้วก็เริ่มรู้ทันการตลาดนะครับ บทเรียนนี้หาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องเผชิญกับมันเองนะครับ เราถึงจะ ได้บทเรียนนี้มาเท่านั้นนะครับ ถ้าเพียงแค่เรากระโดดไปยืนมองเขาข้างนอกนะครับ เราก็ไม่รู้ลึกรู้ซึ้งว่า กลไกมันเป็นยังไงนะครับ กลไกทางอารมณ์เรา ต้องรับได้ขนาดไหนนะครับ เราต้องชนะใจเราได้ขนาดไหนนะครับ การที่เราโดดลงมาทำเองเนี่ย มันเล่นเองเลยเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าเราอะ ได้ทั้งวัคซีน ได้ทั้ง แนวคิดนะครับ แล้วก็เราสามารถจะบังคับจิตใจเราได้ว่า ยับยั้งชั่งใจได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นภูมิคุ้มกันในการซื้อขายนะ ในความรู้สึกผมนะ ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ผมก็เป็นแค่ คนที่เทรด โง่ๆคนหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่อาจจะโง่กว่าท่านผู้ชมด้วยซ้ำหรือโง่กว่าพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปผมด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งในการได้อะไรก็เพียงแค่มาบอกเล่าความโง่เขลาให้ พี่ๆน้องๆฟังนะครับ เพราะว่าถ้าหลายๆท่านฟังแล้ว อาจจะขำในความโง่เขลา ก็น้อมรับนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมแค่คาดเดาอย่างเดียวคิดว่าคืนนี้หลังเที่ยงคืนเนี่ย ผมว่าคิดว่าน่าจะเป็น เหรียญน่า จะปรับตัวขึ้นนะ ถ้าเรื่องปรับตัวลงเนี่ยผมยังไม่คิดว่าน่าจะลงนะเพราะว่า ถ้าทางเฟดเขาประกาศดอกเบี้ยมานะครับถ้า ความรู้สึกผมนะผมยังไม่รู้ว่าเฟด จะปรับขึ้นไหมผมคิดว่าเฟดคงไม่ปรับอ่ะผมคิดว่าน่า จะคงเดิมอ่ะ คงเป็น 0.5 นะครับ คงไม่ขึ้นอ่ะผมคิดว่าไม่ขึ้น เพราะว่าขึ้นมามันก็ไม่ เหมือนมัน เลวร้ายลงนะความรู้สึกผมนะอันนี้ก็เดาๆทั้งหมดนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ 0.5 0.75 ผมคิดว่ามัน ไม่รู้นะความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะ คิดว่าน่าจะเป็น 0.5 เพราะว่าถ้าขึ้นไป 0.75 หรือ 1 เนี่ยมันเป็นการทำร้าย ตลาดนะครับทำร้ายธุรกิจ เหมือนซ้ำเติมประมาณนั้นนะครับความรู้สึกนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว ไม่สามารถนำไปวัดหรือไป เป็นมาตรฐานอะไรใดๆได้นะครับเป็นความรู้สึกส่วนตัวอันโง่เขลาของผมเท่านั้นนะครับ ก็เลยเดาๆว่าน่าจะเป็น 0.5 นะครับผลที่จะออกมา ผมก็เลยมานั่งคำนวณว่าถ้าเฟดออกมา 0.5 แล้วก็ ผลโหวต 4080 ผ่าน เหรียญน่าจะปรับตัวขึ้นนะเหรียญน่าจะปรับตัวขึ้น แต่ขึ้นอาจจะขึ้นไม่สูงมากนะครับแต่อาจจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะครับความรู้สึกนะแต่ถ้าใครที่ยังคิดว่ามันลงเนี่ยก็ไม่ควรทำตามผมนะผมพูดเลยว่ายังจะทำตามผมนะเพราะว่าที่ผมทำนี่คือผมเดาทั้งหมดและผมก็ยอมรับกับ ราคานี้ได้นะครับผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับมัน สิ่งที่ซีเรียสคือผมอยากจะได้เหรียญมาครอบครองนะครับ เพราะว่า โอกาสที่เราจะได้ถูกกว่านี้บางครั้งมันก็ ไม่มีบ่อยนะครับ ก็มันพูดยากกับการเดากราฟตอนนี้ครับมันเป็นการคาดเดานะผมว่ามันเป็นการคาดเดาอย่างเดียวว่า จะขึ้นนะจะลงนะครับเพราะว่าการลงเนี่ยมันลงแค่แวบเดียวเองเนี่ยมันแทบจะบอกอะไรไม่ได้ครับกราฟเนี่ย มันรอข่าวมากกว่าครับรอข่าว ก็ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยก็คงจะรู้ข่าวว่าผลจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ บิตคอยน์ก็ เหมือนจะขึ้นนะเหมือนจะขึ้นนะเหมือนจะขึ้นถ้าเหมือนจะขึ้นนี่แสดงว่าทาง ต่างประเทศเขาน่าจะรู้ข่าวแววๆมาแล้วอาจจะเป็นได้นะครับอันนี้ก็เดาอีกเหมือนกันครับเพราะว่า ไม่ได้อยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศไทย Made in Thailand นะ <laughs> ก็เดาอย่างเดียวตอนนี้พอร์ตผมก็802 บาท นะครับ882 บาท62 สตางค์นะครับเป็นเลขที่สวยงามทุกวันเลขผมมองยังไงมันก็สวยงามแล้วก็อันนี้ผมก็ว่า ผมก็รอขึ้นนะครับก็เพื่อจะตั้งขายนะครับขายที่ 300,000 เหรียญนะครับแต่ก็ยังไม่ขึ้นสักทีนะครับก็ว่าจะขายเพื่อจะเอาเงินซื้อใหม่นะครับทำกำไรหมุนที่ 1,000 อันนั้นนะครับ ก็ ยังรอการขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่ามันจะไม่ลงนะครับผมว่ามันจะไม่ลง แต่ถ้าลงนี่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมดักซื้อไว้แล้วนะครับดักซื้อไว้ เพราะโอกาสลงมันน้อยโอกาสลงมันน้อยกว่าขึ้นนะครับตอนนี้นะสำหรับเหรียญลูน่านะ มัน โอกาสที่จะลงน้อยกว่าโอกาสที่จะขึ้นนะครับ เพราะโอกาสที่จะขึ้นเนี่ย มันสูงมากครับพอขยับนิดเดียวนี่คือ มันเลยจุดที่เรา จะได้นะครับ แต่ก็ต้องรอนะครับรอดูว่ามันจะเป็นทิศทางไหนนะครับ แต่สำหรับผมอะผมคิดว่าผมจะตัดซื้อแล้วช่วงหนึ่งณตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็รอดูว่า ถ้าเขาสไลด์มาได้19นะครับก็ว่าจะตั้งที่19แต่ถ้าเขาไม่สไลด์ลงมาก็คงจะเอาที่20หรือ21ไปเลยนะครับเพราะว่าจะไม่รอแหละนะครับจะไม่รอเพราะจะเอาเหรียญแค่อีกส่วนหนึ่ง เข้ามาเก็บในพอร์ตไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นจะขึ้นก็ไม่ว่าจะลงก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ากลัวว่าจะ รอจนได้ของแพงประมาณนี้นะครับเข็ด <laughs> เข็ดครับบอกเลยว่าเข็ด นะครับ ก็คลิปนี้ก็ยาวมาทุกคลิปแล้วก็เหมือนจะไร้สาระทุกคลิปนะครับก็กราบขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับมา ช่วยแนะนำช่องนะครับกราบขอบคุณจริงๆครับจากใจครับ ซึ่ง ผมไม่มีอะไรจะตอบแทน พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูก็มีแค่คำเดียวว่าขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะพูดคุยกับ เพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆนะครับหรือว่ากับตัวผมนะครับก็สามารถเข้าไปคุยได้ที่ไลน์กลุ่มก็คุยกันเกือบทั้งคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ สักครู่นะ นะครับนี่ครับ เนี่ยก็จะมีการคุยกันนะคุยกัน ตลอดนะครับนี่ก็คุย ตลอดนี่ก็มี เมลมาหาผมนะว่า คุยกัน ก็ใครที่อยากจะเข้ามาคุยในกลุ่มก็เข้ามาได้ครับตอนนี้สมาชิกก็ประมาณ65คน56คน ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับก็คุยได้ทุกเรื่องครับ คือจะกาวแค่ไหนก็ได้นะครับเพราะว่า กลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มแก๊งกาวจริงๆครับคือ กาวเรื่องเหรียญลูน่าคลาสสิกเรานี่แหละครับ คือไม่มีใครว่าใครครับก็คือกาวกันสุดๆ <laughs> นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะ เข้าร่วมไปพูดคุยนะครับเป็นกลุ่ม Open Source นะครับ ไม่ใช่กลุ่มปิดนะก็คือสามารถเข้าได้แล้วเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใครที่อยากเข้าพูดคุยนะครับ คุยได้แซวได้นะครับ เราพี่น้องกันพี่น้องกัน เราเป็นสายเลือดเดียวกันก็คือสายเลือดบล็อกเชนนะครับก็ มีอะไรก็ ติชมกันได้เลยจาก ทั้งทางช่องแล้วก็ทางกลุ่มได้เลยนะครับเข้ามา คุยกันคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ต้องกราบขอลาไว้แค่นี้ก่อนครับก็ เดี๋ยวจะแวบไปตั้งซื้อเหรียญไว้ก่อนนะครับกันได้ของแพงนะครับ ก็ขอให้ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าคนคอหวย มีอยู่ในนี้ไหมครับถ้ามีก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่1นะครับทุกคนนะครับก็ ฝันดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ